Cute cute น่ารักที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก Cute cute
Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก เย้
ว้าว
ที่สุดในโลกนี้ Cute cute เรามาเต้นไปด้วยกัน Cute cute ขอแค่ยิ้มให้กันทุกวัน Cute cute รวมพลคนน่ารัก ที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะได้คิด
สวัสดีครับ ผมชื่อคอปเตอร์ครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายประพังกรเจริญศรีพุ่มคุณครับ อยู่ป.1 ครับอยู่โรงเรียนสวนสนขอนแก่นครับ อายุ7 ขวบครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเลอา เด็กหญิงวรินดา นประเสริฐอายุ8 ขวบค่ะ อยู่โรงเรียนเตรียมประชาวัฒนาชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อทิกเกอร์ครับ อายุ6 ขวบครับ เด็กชายชนานันท์รัตนโชติเรียนที่สารศาสตร์ชั้นป.1 ครับ
คอปเตอร์ชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับมันสนุกครับ ชอบภาษาอังกฤษค่ะ
ลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้พี่คิวฟังหน่อยได้ไหมครับ
Hello, my name is Leah. I'm 7 years old. I'm 8 years old.
ว้าว
คณิตครับ
ทำไมถึงชอบวิชาคณิตศาสตร์ครับ
เพราะว่ามันมีเลขด้วยครับ สนุกดีครับ
ชอบเล่นกีฬาไหมครับ
ชอบครับฟุตบอลครับ
ทำไมถึงชอบเล่นฟุตบอลครับ
ชอบวิ่งครับ
มีนักฟุตบอลในดวงใจไหมครับ
คริสเตียโน โรนัลโดครับเพราะเขายิงได้เก่งแล้วก็ยิงสวยด้วยครับ
โตขึ้นมีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลไหมครับ
ผมมีความฝันอยากไปเป็นนักฟุตบอลที่อเมริกาครับ
ว้าว น้องเลอาเนี่ยเลี้ยงแมวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อเนโกะค่ะ เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ และเป็นภาษาไทยชื่อว่าน้องแมวค่ะ
น้องทิกเกอร์เนี่ยเป็นคนตลกใช่ไหมครับ
<laughs> บางวันหนูก็เล่นวาดรูปกลายเป็นผิดเลยหัวเราะเลย
ความฝันของน้องเลอาเนี่ยโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากเป็นหมอค่ะ อยากดูแลทุกคนให้ไม่เจ็บป่วยค่ะ
ว้าว
คุณหมอครับ อยากช่วยคนอื่น เพราะว่าคนอื่นสลบอะไรพวกนี้ครับ จะได้เป็นหมอได้ หาเงิน หาเงิน น่าจะอยากเป็นคุณหมอรักษาสัตว์ด้วยครับ เพราะว่ามันรักษาง่ายดีตัวเล็กๆ หนูชอบหมาแมวด้วยครับ
อ้าวมาแล้วมาแล้วพี่คิวแอบไปกินนมแป๊บเดียวโดนยึดรายการจนได้ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกของน้องๆพี่คิวยอมได้จ้า แต่เอ๊ะวันนี้เด็กๆใส่เสื้อน่ารักกันมากๆเลยสีสันสดใสถ้าน้องๆทางบ้านคนไหนอยากซื้อมาใส่บ้างแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเพียงสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @QQFamilyClub แอบกระซิบว่านอกจากเสื้อผ้าสวยๆก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกเพียบห้ามพลาดเลยนะ
ว้าว
เมื่อกี้นี้พี่คิวดื่มนมไปแล้วว่าแต่เด็กๆชอบดื่มนมกันไหมครับ
ชอบครับ
ว้าวทำไมถึงชอบดื่มนมล่ะครับ
มันทำให้เราตัวสูง
ตัวสูง
ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงและก็ตัวสูงขึ้นค่ะ
ว้าว
มันหวานดีหวานดีครับ
อย่างนี้นี่เอง ชอบรสหวานใช่ไหมล่ะครับลองเล่าให้พี่คิวฟังได้ไหมครับว่าการกินนมของแต่ละคนเป็นยังไง
อร่อยดี
ปกติดื่มวันละกี่แก้วครับ
สอง
ใครเป็นคนเอาให้ดื่มครับ
แม่
แล้วน้องเลอาล่ะครับ
อร่อยค่ะ
แล้วใครชอบให้น้องเลอาดื่มนมครับ
คุณพ่อแม่กับคุณแม่ค่ะส่วนใหญ่จะกินเป็นกล่องมากกว่าค่ะ
ดื่มทุกวันเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
บางวันค่ะ
แล้วก็น้องทิกเกอร์
มันอร่อยครับ
มันอร่อย
หวานดีครับ
มันหวาน
มันมีน้ำตาลด้วยครับ
แล้วดื่มบ่อยแค่ไหนครับ
บางทีครับ
แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าการดื่มนมมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทำให้ตัวสูงครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ มีโอเมก้า369ครับ
ว้าว แล้วน้องๆชอบดื่มนมอะไรกันบ้างครับน้องคอปเตอร์ครับ
ชอบกินนมจืดครับ มันทำให้ตัวสูง มีแคลเซียมครับ
ว้าวเยี่ยมเลย
นมจืดเหมือนกันค่ะทำให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ตัวสูงขึ้นได้เยอะเลยค่ะ
เก่งมากครับ
ช็อกโกแลตครับมันมีรสน้ำตาลครับแคลเซียมครับ
ถูกต้องนะครับแล้วมีคนที่บ้านชอบดื่มนมอีกไหมครับ
น้องแมวค่ะ
แมวเหมียวก็ชอบ
มันกำลังเด็กก็เลยชอบกินนมค่ะ
แสดงว่านมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่กับคนแต่มีประโยชน์กับน้องแมวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่คิวอยากจะให้น้องๆเชิญชวนทุกคนมาดื่มนมด้วยกันเริ่มจากน้องคอปเตอร์ก่อนเลย
มันมีแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรงครับ
เยี่ยมเลย
นมมีประโยชน์นะคะ กินเยอะๆจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและก็โตเร็วด้วยค่ะ
เก่งมากครับ
ทำให้สูงมากถึงอายุมากเลยครับ
แล้วนมรสโกโก้ล่ะครับน้องๆชอบกันหรือเปล่า
ชอบค่ะ
เคยกินหรือยังจ๊ะ
เคยค่ะะ
ไหนรีวิวให้พี่คิวฟังหน่อยได้ไหมครับ
มันขมขมนิดหน่อย หวานแล้วก็ขมนิดนึงค่ะ
มันขมและหวานด้วยครับ
แล้วน้องๆรู้ไหมครับว่าโกโก้กับช็อกโกแลตเนี่ยมันต่างกันยังไงเหรอครับ
โกโก้มันขมครับแต่ช็อกโกแลตมันไม่ขมมันแค่ใส่น้ำตาลใส่หวานหวานแต่สีมันก็เหมือนกันถ้าโดนแสงอาทิตย์ช็อกโกแลตมันก็ละลาย
น่าจะ ไม่แตกต่างกันนะคะ
บางคนก็บอกว่ามันแตกต่างแต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยเดี๋ยวพี่คิวจะเอาให้น้องๆทุกคนได้ชิมด้วยกันไปเลยจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าอยากชิมกันหรือยังครับ
ยาค่ะ
เย้ เย้เย้เย้ วู้ และในมือของพี่คิวก็มีทั้งช็อกโกแลตและโกโก้ให้น้องๆมองด้วยตาเปล่ากันก่อนนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง ไหนๆต่างกันไหมครับ
แตกต่างค่ะ
ต่างครับ
มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
เข้มกว่า
เค็มกว่าครับ
สีแก้วนี้เข้มกว่าใช่ไหมครับแล้วคิดว่าแก้วนี้คืออะไร
โกโก้
โก้ครับ
หนูคิดว่าช็อกโกแลต
ตอนนี้เริ่มสับสนกันแล้วสินะครับคนหนึ่งก็บอกช็อกโกแลตอีกคนหนึ่งก็บอกโกโก้แล้วแก้วไหนล่ะคือช็อกโกแลตและแก้วไหนคือโกโก้กันนะ เดี๋ยวเรามาชิมชิมชิมกันดีไหมครับ
ดีค่ะ
อยากชิมหรือยังครับ
อยากแล้ว
งั้นเราไปชิมกันเลย
น่ารักที่สุดในโลกนี้คิวคิวเรามาเต้นไปด้วยกัน
อ้าวดื่มเล ย
คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวันคิวคิวรวมพลคนน่ารักที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ของความสดใส
อร่อยไหมล่ะครับ ชอบไหม
เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไปคิว คิว คิวคิวน่ารักที่สุดในโลกนี้คิวคิวเรามาเต้นไปด้วยกัน คิวคิวขอแค่ยิ้มให้กันทุกวันคิวคิวรวมพลคนน่ารักที่แห่งนี้ จะเป็นพื้นที่ของความสดใส เมื่อใดที่อยากมองหาความสุขใจ ตรงนี้นี่ไงจะไปคิว
โอ้โห เมื่อกี้น้องๆกินกันน่าอร่อยมากๆเลยนะครับ พี่คิวก็อยากจะกินบ้างเหมือนกันน่ะ พี่คิวหิวแล้วนะเนี่ย ท้องร้องเลยอ่ะ เมื่อสักครู่นี้จากที่เรามองกันด้วยตาเปล่าและสังเกตสีสันของมันเนี่ย น้องๆมีความรู้สึกว่ามันต่างกันยังไงบ้างครับ
อ่อนกว่า
อ่อนกว่าครับ
สีอ่อนกว่าครับ
แก้วที่สีอ่อนกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยดีครับ
หวานกว่า อร่อยดี
แล้วแก้วที่สีเข้มกว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
แก้วที่สองสีมันเข้มกว่าและก็มันดูหนืดกว่าค่ะ
แล้วรสชาติล่ะครับน้องๆมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับคอปเตอร์ครับแก้วแรกเป็นยังไงบ้างเอ่ย
หวานและกินง่ายครับ
ชิคเกอร์ครับแก้วที่สองเป็นยังไงบ้างครับ
ขมและเข้มข้นด้วยครับ
สรุปแล้วตอบให้พี่คิ้วชื่นใจหน่อยครับว่าแก้วแรกคืออะไร
ช็อกโกแลต
ถูกเผงเลยแล้วแก้วที่สองล่ะครับ
โกโก้
ถูกต้องนะครั
ว้าว
บเพราะว่าโดยปกติแล้วโกโก้จะมีสีที่เข้มกว่าช็อกโกแลตนั่นเองและรสชาติของโกโก้ก็จะเข้มข้นกว่าด้วยนะครับความจริงแล้วโกโก้และช็อกโกแลตมาจากเมล็ดโกโก้หรือเมล็ดคาเคาเหมือนกันแต่ต่างกันที่วิธีการทำซึ่งถ้าอยากได้โกโก้เขาจะเอาไขมันในเมล็ดออกทำให้มีรสชาติเข้มข้น แต่ถ้าอยากได้ช็อกโกแลตเขาจะเก็บไขมันในเมล็ดเอาไว้และเติมส่วนผสมอื่นๆอย่างเช่นนมและน้ำตาลทำให้มีรสชาติหวานมันกลมกล่อมนั่นเองน้องๆชอบโกโก้และช็อกโกแลตกันไหมครับ
ชอบครับ
ถ้าชอบแบบนี้เดี๋ยวช่วงหน้าพี่คิวจะพาไปรู้จักเมล็ดโกโก้หรือเมล็ดคาเคากันดีไหมครับน้องๆ
ว้าว
ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาเจอกันต่อช่วงหน้านะจ๊ะ
AMARINTV.